อัปเดตสกินประจำแรงก์ซีซั่นถัดไปนะคะ ได้แก่สกินของพี่วอลคาร์ด
光明志士，哼，一个善意的谎言而已。
ซึ่งโดยรวมโมเดลนะคะ ก็จะมีลักษณะประมาณนี้เลยบอกเลยว่าโคตรเท่นะคะ แต่เสียดายอย่างเดียวก็คือน่าจะไม่มีเอฟเฟกต์ค่ะ ก็จะประมาณนี้เลย ผมทองอู้หูแก เอาดีๆ คือมันหล่อเท่ขนาดนี้เลยเหรอ คือทีแรกอะหญิงก็คิดในใจว่า เอ๊ะ ถ้าหล่อเท่ขนาดนี้มีเอฟเฟกต์แน่นอน ทุกคนหันไปเห็นปะอ่ะมันจะ เออเขาเรียกอะไรวะ เออตรงที่ว่ามันจะขึ้นแสดงอะมันขึ้นว่าไม่มีเอฟเฟกต์สงสัยก็จะเป็นสกินประจำแรงก์ที่ไม่มีเอฟเฟกต์เหมือนของดีแลกนั่นแหละทุกคนก็จะแบบเป็นพวกซินิเทียอะไรประมาณนี้แบบของซีซั่นที่แล้วอะแต่ก็ช่างมาเถอะแกสกินนี้มันได้กันทุกคนอยู่แล้วอะเพราะว่ามันเป็นสกินประจำแรงก์นะคะ แล้วทุกคนชอบบ้างไหมก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ
明志士，哼，一个善意的谎言而已。